โอ้ งงกันตั้งนานอ่ะ
โอ้ยหวัดดียู หวัดดียูฝั่งนู้นด้วยนะคะหวัดดีพี่ๆทุกคนนะคะ อุ้ยฝากกดติดตาม
สวัสดีเหมือนกันนะคะทุกคน
ไอตาด้วยนะเราอายุเท่ากันใช่ปะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้าเล็กอ่ะโอ้ยหน้าเล็ก
ขอบคุณนะคะพี่ทิพย์ ขอบคุณนะคะพี่ทิพย์
อุ้ยขอบคุณนะคะพี่เจมส์ขอบคุณทุกคนนะ
เฮ้ยเราอายุเท่ากัน
ขอบคุณพี่มีนานะคะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดียุ้ยฝั่งนู้นด้วยนะคะฝากกดติดตามไอตาด้วยนะถูกฝั่งไหม
ฝากกดติดตามฝั่งนู้นด้วยนะคะ ถูกถูกค่ะถูก
อุ้ยขอบคุณนะคะ
หนู หนูบอกแล้วว่าหนูโคตรเบลอร์เลยอะ
เอ้ยแล้วคือเราก็เบอร์เหมือนกันไงคือเราก็ไม่เป็นเหมือนกัน
ใช่หนูก็ไม่เป็น เรามีแค่ครั้งแรก
ปกติมีแต่คนกดมา ขอบคุณนะคะพี่แบ๊ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณเฮียกวงนะคะ
หนูงงอะ
เกียรติยาจก
แท็กให้หนูด้วยนะคะ หนูดูไม่เป็นอะเมื่อกี้ใครให้หนูหนูยังดูไม่เป็นเลย
อุ้ยใครสกายวิน 250หรอ
หนูดูไม่เป็นขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะใครให้หนูบ้างพี่โมเหรอพี่โมขอบคุณนะคะ
โอ้
ขอบคุณไม่รู้พี่ลิมขอบคุณนะคะ
โห
ขอบคุณนะคะ
หน้าเล็กเลยอ่ะ
ใครให้หนูอะหนูไม่รู้อะพี่โม
หน้าเล็กแล้วเนี่ยขอบคุณนะคะพี่มีนะขอบคุณเฮียกวงนะคะขอบคุณทุกคนนะ
พี่โมขอบคุณนะ รักที่สุดรักที่สุด
ขอบคุณนะ
ที่สุด
ขอบคุณพี่ซาร่านะคะ
ว่าหนูดูไม่เป็นอะถ้าหนูอ่านคอมเมนต์ ใครข้ามหนูขอโทษนะคะหนูกลัวไปอ่านคอมเมนต์ผิด
เออใช่ เอออ่านไม่ทันเนาะอ่านไม่ทันกันเลย
ใช่ใช่ไอก็อ่านไม่
ขอบคุณพี่ปอนนะคะอุ้ยตายแล้วผอมเลยเนี่ย ดูดิหน้าเล็กเลย <laughs> ปกติไอตาไลฟ์ตอนไหนคะเนี่ย
ปกติไอตาไลฟ์ประมาณ3-4 ทุ่มค่ะ
อ๋อพอๆกัน พี่ภาวะขอบคุณนะคะ
เลิกกี่โมงคะ ลงไลฟ์กี่โมงคะตี
อุ้ยวันนี้ลงแค่4 ทุ่มค่ะวันนี้ลงไปต่างจังหวัด
อ๋อ
อุ้ยทุกคนยอดถึงแล้ว เออแล้วเพิ่งมาไลฟ์เหรอ
คะใช่ค่ะเพิ่งมาไลฟ์20 วัน อันนี้มัน
อุ้ยขอบคุณนะคะพี่เจขอบคุณนะคะพี่มีนาอุ้ยขอบคุณนะคะทุกคน
20 ขอบคุณนะคะพี่
เขาไลฟ์มาได้2 เดือนแล้ว
พี่น้ำ
อู้
อ๋อไอตาเพิ่งมาไลฟ์แบบยังงงๆอยู่เลยขอบคุณนะคะพี่น้ำพี่น้ำ
โอ้นี่ไลฟ์2 เดือนก็ไม่ช่วยอ่ะ ขอบคุณพี่สดนะคะขอบคุณทุกคนนะดูไม่ได้
ไอตายังงงอยู่เลย
เออปกติพีเคจะมีคนกดมาไง
งงอ่ะ
พี่หนึ่งขอบคุณนะคะสวัสดีพี่หนึ่งโอ้ยขอบคุณนะคะ
เพราะเรากดไม่เป็น ไอก็กดไม่เป็นเพราะไอ PK ครั้งแรกอะ
ตัวครั้งแรกใช่ไหม
งงตั้งนานอะ
อุ้ยนี่ครั้งแรกตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
นานมากคือถาม
อุ้ยแล้วครั้งหน้าเขาเจอนี่ด้วยแหละนะ
ขอบคุณนะคะส้มลูกส้มขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่เฮียกัวขอบคุณทุกคนครั้งหน้าเขาเจอแบบยอด 2 ล้าน
ทำไมหนูก้มหัวมันดูไม่ชัด อืม ขอบคุณนะคะ ไม่ได้เปิดเพลงเลยค่ะ
วันนี้ยูฝั่งนู้นด้วยนะคะ
จะเปิดไหม
ฝากกดติดตามทุกคนฝากกดติดตามไอตาแล้วก็หนูด้วยนะคะ
ฝากตัวฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ยืนฝั่งนี้ก็ฝากกดติดตาม พี่ ซีด้วยนะคะ
เออฝั่งไหนวะถูกไม่รู้ฝั่งเลยถูกไม่ถูกพี่ป๊อตขอบคุณนะคะพี่เบนขอบคุณนะคะ
เพื่อนกันเนาะเพื่อนกัน เออค่ะงั้นแปลว่าเราต้องฝั่ง ไม่รู้จะคุยอะไรเลยพูดไม่เก่ง
โอ้ยคุยไม่เก่งเหมือนกันปกติยูสคนคุยอู้ ขอบคุณนะคะพี่ปอขอบคุณพี่มีนาขอบคุณพี่เบนนะคะ
เหมือนกัน
พี่เอฟขอบคุณนะ
คน
เต้นโชว์
เต้นโชว์ฮ่าโหให้หนูเต้นเลยเหรอหนูกลัวบินก่อนอ่ะดิ <laughs> เดี๋ยวบินอีกอ่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ซาร่า พี่เอฟขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวหนูบินอีกอ่ะ
พี่เอ็มขอบคุณนะโอ้ยพี่เบน
เตะฟิว
ขอบคุณนะคะ พี่เจขอบคุณนะ อันนี้ยูให้เต้นอยากให้เต้นทุกวันนะแต่ว่าเต้นไม่เป็น
ใช่ ไอตามไม่ต้องมีใครขอเต้นก่อนเลย
สวัสดีทุกคนขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ
พีเคจบ ไม่เต้นขอบคุณ
โอ๊ยโอ๊ยโดนเบียดโอ๊ยโดนเบียดอยู่แล้ว
เอามีใคร
ขอบคุณพี่หนึ่งนะคะ
ขอบคุณนะคะจุ๊บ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 
เออเขาลงอะไรอ่ะทำไมหน้าเบียดเลยเนี่ย
น่ารักที่สุด น่ารักที่สุดน่ารักที่สุด
ขอบคุณพี่แจ็คนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่โมค่ะ
ขอบคุณนะคะทุกคน
น่ารักที่สุด น่ารักมาก
ไม่แต่ถ้าเกิดซีนเต้น
ขอบคุณนะคะทุกคน
ก็คือยูชงแบบลงเหอะแบบลุกลงมานั่งเหอะอะไรเงี้ย แบบลุกนั่งเหอะ
ไม่สิว่า
โอ้ยขอบคุณนะคะทุกคน
แนวน่ารักไง ไอตามมาแนวน่ารักเหรอแบบไม่มีใครดู
พี่เหงาสวัสดีค่ะแนวน่ารักเหรออันนี้ไม่รู้แนวอะไรเหมือนกัน
แบบไม่ได้
พี่เอ็มพี่หนึ่งขอบคุณนะคะแนวงงงอ่ะ
แนวน่ารักน่ารัก
แนวเอองงอ่ะ
ถ้าซีงงๆแล้วไอจะอะไร
แนวงง แนวแบบมานั่งแกล้งเขาเล่น
บอกว่าซีงงๆถ้าซีบอกว่าซีแนวงงๆไอแนว
พี่ปอนขอบคุณนะคะ
แบบไม่มีสมอง
โอ้นี่จะมีอันติอีกไหมเนี่ยไม่ไหวแล้วนะหน้าเล็กแล้วนะ
ขอบคุณนะคะป่าโม่ค่ะป่าโม่ของหนู
หน้าเล็กแล้วเนี่ย
ป๋าค่ะป๋า
โอ้ยเอาอีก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  ขอเมื่อกี้ใหม่
ใช่ค่ะหนูพีเคค่ะ ช่วยหนูหน่อยช่วยหนู
ขอบคุณพี่ปอนนะคะขอบคุณนะคะน่ารักมากค่ะ
หนูอยากทำยอด
พี่เต้ยสวัสดีนะคะขอบคุณพี่หนึ่งนะ
สวัสดีนะคะพี่เลเวล4พี่เลเวล4หนูพีเคใช่ไหมคะ นี่คือฝั่งใครวะฝั่งหนูใช่ไหม
สู้ๆนะจ๊ะขอบคุณนะคะ
ฝั่งหนู กูอ่านผิดฝั่งอ่ะ
พี่เบลสวัสดีนะคะ
ประจำแล้ว มีคนประจำแล้วก็ช่วยคนประจำหนูหน่อยสิคะ
มียูสประจำขอบคุณพี่กิฟต์นะคะ เบลสวัสดีนะ
หนูอยากมียุคประจำไม่ช่วยแล้วโอ้
ไม่ช่วยแล้วโอ๊ยหน้าเล็กแล้วค่ะพี่ <laughs> ชนะแล้วชนะใสๆแล้วโอ้ยขอบคุณนะคะพี่เบลขอบคุณ
ทำยอดค่ะทำยอด
ขอบคุณพี่เอ็มนะ ขอบคุณสกายนะคะ
ขอบคุณนะคะ
พี่ภาวันขอบคุณนะคะ
โอ้ย สวัสดีนะคะอยู่ที่เข้ามาทุกคน
โอ้ขอบคุณนะคะสกายหนูแคปอะไรไม่ทันเลย
ฝากกดติดตามของหนูด้วยนะคะ
แตกไหมเนี่ยพี่เอ็ม
ไม่ให้แอดมินแคปให้หรอคะ
ไม่ได้กลัวอะไรเลยนะพีเคกลัวเกลือ กลัวเกลือ ยาหยีสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะพี่ราเคสวัสดีนะคะ
เพื่อ
ชื่อซีนะคะทุกคนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งชื่อไอตานะคะอายุเท่ากันเรียนโทเหมือนกันแต่ว่าเสียอย่างเดียวค่ะหนูสวยไม่เท่าเขา
ว้าย ตีน่ารักเลยค่ะคนละแนวคนละแนว
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณรอบห้องนะคะ
มาคนละแนว
ขอบคุณรอบห้องนะคะ ขอบคุณพี่เบนนะคะ
ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะ อยู่ทุกคนที่น่ารักของหนูขอบคุณนะคะที่เข้ามาช่วย
พี่ดีสวัสดีนะคะ
มีแต่ครอบครัวทั้งนั้นเลย
อุ้ยย่าหยีขอบคุณนะ ย่าหยีขอบคุณนะคะอู้ ย่าหยีขอบคุณนะ ทำไม15 นาทีมันนานจังหน้าเล็กนานแล้วเนี่ย ทำไลน์ PK ค่ะยาหยีเดอะแบบอ่ะ เอ้ยสกายอันดับหนึ่งอ๋อขอบคุณสกายนะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ
สวัสดี
พี่กุ๊กสวัสดีนะคะ
สวัสดีนะคะทุกคน
ยาหยีใส่เปย์ไม่รู้เหรอ
ขอบคุณนะคะทุกคนเลย น่ารักกันทุกคนเลยวันนี้ขอบคุณนะคะโดยเฉพาะพี่โมค่ะเบบี
เอ้ยหมดแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ผ่านขั้นต่ำแล้วแค่ต้องนั่งร้องไห้อีกสักพักแค่นั้นเอง
ไม่หรอกอาจจะแบบมีอันติ
นานจังเมื่อไหร่จะ10 วิเฮ้ยพี่โมจะลงมังกรใช่ไหมล่ะพี่กุ๊กขอบคุณนะคะ
เปล่า
อู้ขอบคุณนะคะยาหย
พี่โม จะจัดเรือให้หนูหรือเปล่าหนู
ี โอ้ยยาหยีมาจุบที่
พี่โมจะลงอันติให้หนูเหรอคะ
ขอบคุณพี่พาวันนะคะพี่พัดขอบคุณนะ
หนูอยากดูเอฟเฟกต์แรงๆอ่ะ โอ๊ยติดตูด
ดูรีบ
หนูอยากดูเอฟเฟกต์แรงๆอ่ะ
พี่ลงอันติเลยก็ได้
ดูรีบ
เลยลงอันติเลยก็ได้
พี่โมบอกว่ารีบเปย์รีบทำงาน
ไม่จริงไม่จริง เดี๋ยวเขามี PK อีกทีวันอังคารเนี่ย
โอ้ ถ้าดูหนูแพ้เหรอ
ขอบคุณนะคะโม
ใครอ่ะ ดูหนูแพ้
วันนี้ยุทธฟังโน้นทุกคนนะคะทุกคนฝากกดติดตามไอตาแล้วก็ฝากกดติดตามหนูด้วยนะคะ
แกดูหนูแพ้ ฝากกดติดตามซีแล้วก็หนูด้วยนะคะทุกคนเลย หนูจะพูดอะไรรู้ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะโดยเฉพาะ สวัสดีนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่เอมพี่พาขอบคุณทุกคนเลยนะ
โอ้ดูเยอะอยู่นะคะเนี่ย พี่เคแล้วคนดูเยอะอยู่นะคะวันนี้
ใช่ใช่ PK เราอยู่เยอะ ยอดเยอะกว่าปกติ
โอ๊ยทำไมซีมีเอฟเฟกต์ด้วยเราต้องหาทำบ้างแล้ว
โอ้เออมีบ้างไม่มีบ้างกดมั่วบ้างอะไรบ้าง
หาทำบ้างแล้ว อืม แล้วลองไปทำบ้าง
เบื่อจังจะกดที่ต้องคอยคำนวณเอ้ยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
จ้ะ
ไม่คือวันอังคารเขามี PK รุ่นใหญ่อีกไง ก็เลย ปวดหัวกันนิดนึง
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูดิเลยตั้ง5 นาทีหลับรอแล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้ PK แล้วเดี๋ยวก็มี PK เดี๋ยวก็ PK ต่อเหรอคะเนี่ย
วันอังคารค่ะใช่แล้วเจอยอด2
วันอังคาร
ล้านนะแล้วคือเหมือนกับต้องเก็บไว้นิดนึงเดี๋ยวหน้าจะเล็กกว่าเดิมแค่นี้ก็หน้าเล็กแล้วเนี่ย
โอ้
ปั่นเพชรไม่ได้ จริงๆไม่เป็นไรนะคะทุกคนหนูยังไงก็ได้ครั้งหน้าครั้งวันอังคารหนูยังไงก็ได้เหมือนกันไม่เป็นไรไม่ซีเรียสแล้ว
ทุกคนวันนี้น่ารัก
เนอะพี่เคนุกนุก
สนุกสนุกไม่ให้อันนี้เฉยๆใช่ไหม
นุกนุกแต่ นุกนุกแต่เครียด เฮ้ยมันต้องเปิดเพลงตืดกว่านี้ เผื่อว่าไอตาจะลุกขึ้นมาเต้น
ฝั่งหนูไม่ได้เปิดเลย
เออไม่ต้องซีเรียส
โอ้
แพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาสวัสดีน้องมิวนะคะ
สวัสดีนะคะทุกคน
ถ้าเขาจะ ไอ้นี่ก็สวัสดีทุกคนนะคะ
หนูดูไงวะหนูชอบงงอ่ะทุกคนหนูงงอ่ะ ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเหรอเนี่ยเออใช่ขอบคุณนะคะพี่พาร์ท
หนูเป็นหนูงง อ๋อ
ขอบคุณพี่ภาวัตนะคะ
ดีจ้าโอเคน้อง บอลสวัสดี น้องบอล
มันเงียบใช่ไหม
นี่ไม่รู้จะ
โอ๊ยเบียดโอ๊ยเบียด
ไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ
เออไม่รู้จะคุยอะไร
ไม่รู้จะคุยอะไรเนี่ยหนูว่าฝั่งหนูต้องมีอันติแน่เลย
ขอเพลง Melody Dance หน่อยอ่ะได้ อันไหนอะ Melody Dance
ไอตาอย่ารีบเต้นนะลูกเดี๋ยวไปก่อนจุ
อันไหนอะ เพลงอย่างโจใช่ค่ะเผื่อ
หนูไม่รีบเต้นหรอกเดี๋ยวบินก่อนใช่ไหม
ไม่เผื่อไอตาจะเต้น
กลัวหนูบิน โอ้ยเดี๋ยวบินนะคะไม่ได้
เพลงนี้ป่ะพี่แบ๊ก
เต้นทีคือบินเลย
บินหนอเคยบินยัง
ฝั่งนั้นเพลงอย่างโจ
หมดขอบคุณนะคะ
ถ้าหนูบินแล้วมันจะอันนี้ใช่ไหมมันจะหมดเลยเหรอ
นี่แหละโอเค
กลัวเต้นเราจะบินกันหมด
หมดแล้วขอบคุณนะคะสู้ๆนะคะขอบคุณนะคะ
สู้ๆนะคะขอบคุณนะคะ
ไอตาโยกเดี๋ยวบินค่ะ
ไอตาไม่โยกเลยโยกไม่ได้ค่ะ
ของหนู คือแบบเครื่องตรวจไอตรวจจับไม่เจออะไรเลยค่ะ ไม่เห็นอะไรเลย
ของหนูโยกปุ๊บบินเดี๋ยวบินเลยค่ะ บินบ่อยขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณนะคะพี่พรขอบคุณนะคะพี่ซาร่า ไม่ค้างนะสกายค้างหรือเปล่า ขอบคุณนะคะทุกคน
ของหนูค้าง
ทุกคนเห็นหน้าหนูเปล่า หนูขยับเข้าไปใกล้ๆเผื่อไม่เห็น ขอบคุณพี่วินนะคะ
ของหนูค้างเหรอ
น่ารักมากหลงรักพี่ยักษ์เปลี่ยนฝั่งแล้วใช่ไหม
ทุกคน ถ้าหนูโยกในนี้ไม่ได้ไปดูหนูโยกข้างนอก <laughs> จะได้บินคนเดียว จะได้แบบ
อุ้ยนี่ก็เคยบินรอบนึงนะ
บินข้างนอกเมื่อกี้ก็แบบ เบาได้เบา เบาได้เบา เคยบินเหรอคะ
ใช่ค่ะเหมือนกับมีคนแกล้ง
ไอตาบินสองรอบ
report อะ เหมือนมีคนแกล้ง report พอ report ปุ๊บมันจะบินแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็จะตรวจว่าเราแบบ เราทำผิดจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าทำผิดจริงก็จะโดนแบนประมาณ10-15 นาทีค่ะหรือ1 วันต้องให้แอดมินอะปลดล็อกให้
อ๋อ ไอตาโดน10 นาทีสองครั้งแล้ว
เออนั่นแหละแต่ว่าแป๊บเดียวไงแป๊บเดียวก็เลยแบบไม่เป็นไร ก็เลยขึ้นใหม่ได้เลยเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรผิด
ใช่แค่
ทั้งสองเลยอย่าว่า
อ๋อ ของไอตาโดนไป10 นาทีสองครั้งแล้ว โดนไป10 นาทีสองครั้งแล้วว่าไอเจ็บ
โอ้ยยาหยีพอแล้วขอบคุณนะคะเก็บไว้เก็บไว้ โอ้ยพี่เอ็มขอบคุณนะคะ โอ้ยขอบคุณนะ
สวัสดีนะคะทุกคน
หน้าใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วค่ะ หน้าใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้ว
แต่ถ้ากันเล็ก สวัสดี
พี่เหงาหงายกระดิ่ง
ว่าเขามีเอฟเฟกต์ด้วยอะ เราไม่มี <laughs> เราไม่มีนะคะเพลงเราก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าเปิดแล้วกลัวหนูกลัวสมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
พี่แบ๊ก
ต้องตั้งสมาธิในการพีเคว้า
พี่แบ๊ก
ว หนูบอกแล้วเขามีอัน
โอ้ยพี่แบ๊กกับพี่เอ็ม
บอกแล้วว่าเขามีอัน
พี่แบ๊กขอบคุณนะคะ
หนูร้องแล้ว
โอ้ยไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียวขอบคุณนะคะโอ้ยเอฟเฟกต์ยังไม่หมดเลยอะ
เขามีอันตี
โอ้ย
โอ้
อุ้ยขอบคุณนะไอตา
ร้องเลย ค่ะขอบคุณนะคะทุกคนเลยทั้ง หนูแล้วก็ฝั่งหนูนะคะ
โอ้ยอุ๊ยยินดีให้รู้จักนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปแวะไปทักในไลฟ์นะเดี๋ยวจะไปดูเต้นเผื่อจะเอามาเต้นบ้าง
เอา ได้ ได้ค่ะบอกแล้วว่าฝั่งหนูเขามีอันติเห็นไหมเก็บของชิ้นใหญ่ไว้
หนูยังไม่รู้เลยอ่ะขอแคปหน่อยโอเคค่ะ
คือเต็มที่แล้วหนูขอ แคป
ของเรามีใครแคปไหม ขอบคุณนะคะ
ร้องไห้เลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะยุทธฝั่งนู้นแล้วก็ยุทธฝั่งนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะทุกคนเลย <laughs> ทั้งฝั่งนู้นและฝั่งนี้ ขอบคุณนะคะตี
ขอบคุณนะ ออกยังไงนะ
<laughs> หนูก็เอาไม่เป็นออกไง <laughs> ไม่จะออกยังไงทุกคนออกยังไงคะ
อ๋อนี่เจออะไรออกเลยป่ะหรือจะคุยกันก่อน ออกไปคุยกับยุทธไหม
ออกเลยก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
โอเคค่ะบ๊ายบายยุทธทั้งสองฝั่งนะคะบ๊ายบาย เป็นหน้าหนูอ่ะ โอ้ยทุกคน ขอบคุณพี่แบ๊กขอบคุณพี่เอ็มนะคะขอบคุณสกายนะย่ายีเฮียกวงพี่แจ๊ค พี่เหงาพี่ภาวะพี่เจพี่เบนพี่หนึ่งพี่กิฟต์ ขอบคุณนะคะ เออพี่เอ็มคือ the แบก พี่แบ๊กด้วยพี่แบ๊กขอบคุณนะคะ มาไม่ทันไม่เป็นไรค่ะพี่เบน ผ่าน ผ่าน รอบหน้าฝากด้วยนะอุ้ยขอบคุณมากค่ะพี่เอ็มเยอะมากขอบคุณมากนะคะ จริงพี่แบ๊กจังหวะดีมากพี่แบ๊ก ดี ชนะได้โบนัสค่ะชนะได้โบนัส1,200 1,200ถั่ว ได้ค่ะมอ ขอบคุณนะคะทุกคน เอาจริงมากคิดว่าจะแพ้แล้ว พี่แบ๊กค่ะพี่แบ๊กกับพี่เอ็มคือเซอร์ไพรส์มาก ขอบคุณนะคะ พี่ลอย พี่ลอยสวัสดีนะคะ ของผมใช่ไหมพัน ไม่พี่เอ็มเอาไว้ปั่นต่อ แชร์เหรอคะ แป๊บนึงนะเราขอดูแชร์ก่อน แชร์เหลือ